ตัวแทงลงไป2ตัวเลย นะ คือไม่ต้องใช้ตัวฮิวอะนะถ้า damage น้อยๆนะผมแนะนำเลยเนี่ยเซตเนี้ยผ่านง่ายสุด นะ ไม่เชื่อคุณลองดูตอนที่ผมเล่นผ่านอันนี้ครั้งแรกนะเดี๋ยวผมทำเป็น playlist ให้ดูได้เลยนะ อ่ะเนี่ยเซตอย่างเงี้ยผ่านง่ายสุดเลยนะคุณต้องไล่ตีตัวฮิวไล่ตีอะไรมาแบบว่า ถูกป่ะแล้วคุณก็ต้องเอาลิงเนี่ยมาคอยเขาเรียกอะไร มาคอยเก็บกลวยนะโดยชนข้างนอกนะ ไล่เก็บกลวย3กลวยเนี่ยให้มันไวนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะคุณจะไปตีสกอตหรือไปตีใครก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่า damage น้อยๆคุณต้องไล่ตีตั้งแต่ตัวฮิวมาเลย นะครับผมเนี่ย คุณต้องไล่ตีไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปตีแจ็คสเปโร่หรือว่าอะไรเงี้ย พอเดี๋ยวมันจะได้อมตะอะไรเงี้ยถูกป่ะ เนี่ยผมแนะนำเลยนะคือถ้า damage น้อยๆให้คุณใช้เซตนี้นะครับ Damage น้อยก็คือหมายความว่า11ล้าน12ล้านนะ อีก ID ผมเล่นผ่านนะครับถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก็ได้นะ ไปตีแจ็คสเปโร่หรือว่าไปตีตัวนั้นก่อนก็ได้นะไอ้แต่ลิงเนี่ยคุณต้องพยายามชนเก็บกลวยไว้ให้หมดนะ เนี่ย ชนข้างนอกนะ เนี่ยพอไม่มีกลวยแล้วคุณก็ไล่ตีเลย ไม่ตายหรอกครับเพราะว่าเรามีทั้งไอรีนแล้วก็มีไอรีนเทพเจ้านะ คุณตีสกอตคุณยังตีได้เลย คุณมีไอรีนเทพเจ้าแล้วคุณก็มีไอตัวนี้อีก ถูกปะล่ะ <laughs> คุณไม่ตายหรอกครับไม่ถามว่าไม่เอาตัวฮิวมาไม่ตายครับ เนี่ยแต่คุณต้องพยายามไล่เก็บกลวยไปนะครับผม เดี๋ยวเก็บกลวยอีกรอบผ่าน นะครับผมเนี่ยถ้าถามว่า damage น้อยๆผมแนะนำเซตนี้เลย เนี่ยเซตที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยแหละ นี่ไง อ่ะเดี๋ยวกลวยมาอีกรอบจบ นะฮะ ตายก่อนกลวยมาอีกนะ อ่ะเนี่ย damage น้อยๆผมแนะนำเซตนี้นะ สัตว์เลี้ยงเป็นพวกเดโลเป็นใครก็ได้นะแล้วแต่นะ จะใช้หมาฟ้าหรือว่าจะใช้ยูใช้อะไรใช้ได้หมด ถ้ามียอนจีก็ยิ่งโหดนะ ถูกป่ะอ่ะ แต่ถามว่าถ้าแบบว่าฮีโร่คุณแน่ๆนะ แบบ damage คุณแบบ พลังเกิน15ล้านแล้วอ่ะผมแนะนำเซตนี้เลย นะฮะ ไม่ต้องไปหลบอะไรเลย เนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปดูว่ามัน debuff ห้ามเอาฮีโร่ตัวนู้นตัวนี้ ผมเห็นตีตายหมดอะครับ นะ <laughs> ก็อย่างที่ผมเล่นให้ดูนะ ถ้าถามว่าพลังคุณ14ล้าน15ล้านแล้วเนี่ยคุณเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยคุณปล่อย auto ไปเลย นะ มันผ่านได้เองอัตโนมัติ อ่ะผมเล่นให้ดูอีกครั้งก็ได้ นะ แต่ผมได้แนะนำแล้วสำหรับ ผู้เล่นที่กลับมาหรือว่าผู้เล่นใหม่นะเนี่ยคุณปล่อย auto ไปเลยนะ ไม่ต้องไปหลบกลวยอะไรทั้งนั้น นะครับผมสกอตตายปั๊บตัวอื่นไม่มี debuff แล้ว ถูกปะล่ะ เพราะว่ามีสกอตตัวเดียวที่มี debuff มันจะ debuff อะไรเราไม่สนเพราะเราเข้าไปถึงปั๊บเราใส่เลย ใส่ตัว debuff เลย debuff ตายจบ มันเหมือนกับเขาวงกตอะไรไม่รู้ที่มันมีไอตัวไออะไรเอมิเนียหรืออะไรนะเทพเจ้าอะสายสมดุลนะ เข้าไปถึงปั๊บใส่ตัวเดียวเลย นะก็คือกด ไม่ให้มันใช้ ultimate แล้วก็ใส่เป็นตัวเดียวพอมันตายปั๊บก็คือผ่านเนี่ย ใช้เวลาแป๊บเดียวถ้าแบบว่าพลัง14ล้าน15ล้านนะ ซึ่งผมก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมได้ไอ ผมตั้งทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม แต่ว่าไอ้ดันท้าทายอ่ะผมเคยเล่นได้27อ่ะนะเวลานี้ผมเล่นได้แค่26หมายถึงว่ากึ่ง auto นะ เนี่ยผมใช้อันเนี้ยผมได้แค่26เองอันนี้อะไร ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยก็ได้แค่นี้นะ <laughs> อ่ะผมก็ตั้งผมเหมือนเดิมนะ เนี่ยไม่มีอะไรนะ ก็คือ25ช่องล่าง50อันที่2นะครับผม แล้วก็มี165กับ185นะครับผม ส่วนไอ้นี่ไม่ต้องสนใจฮะผม ใส่อะไรของผมเนี่ย นะ ผมใส่ผมเนี่ยเทพเจ้าผมมาใส่นี้ละ นะครับผม เนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจเลยเนี่ยผมมีอะไรผมมีเท่านี้ <laughs> อ่ะให้คุณดูเลยนะเมื่อกี้ที่ผมใช้สายป้องกันให้ดูว่า damage น้อยเนี่ยผมใช้แค่อย่างเงี้ยนะ นี่อย่างเงี้ย